มลพิษในประเทศไทยประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก และก็ได้เปิดเผยข้อมูลการจัดการขยะมูลฝอยทั่วประเทศ พบว่าจังหวัดสงขลา ได้รับการประเมินให้เป็นจังหวัดที่มีขยะสะสมมากที่สุดของประเทศนะครับ ทำให้เวลาต่อมาทางจังหวัดสงขลาโดยผู้ว่าราชการจังหวัดก็เรียกประชุมหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อหารือถึงแนวทางแก้ปัญหานี้ โดยเฉพาะการจัดการกับขยะชุมชนที่ยังตกค้างจำนวนมาก คุณสถาพรด่านขุนทดติดตามคณะของกรมควบคุมมลพิษลงพื้นที่ที่นั่นมีรายงานครับ
ขยะมูลฝอยทั้งในพื้นที่และบริเวณใกล้เคียงเทศบาลหาดใหญ่จังหวัดสงขลา ทุกๆวันจะถูกลำเลียงมาพักไว้ที่บ่อฝังกลบของเทศบาลหาดใหญ่ขนาด หนึ่งร้อยสามสิบ ไร่แห่งนี้ แต่เนื่องจากบ่อขยะที่นี่เปิดให้ดำเนินการฝังกลบมาแล้วไม่ต่ำกว่า สาม ชั้น จากบ่อที่เคยขุดลึกลงไป ห้า เมตร ปัจจุบันจึงกลายเป็นเนินดินที่มีความสูงจากระดับพื้นราบไม่ต่ำกว่า สิบหก เมตร ความสูงของบ่อฝังกลบที่เริ่มส่งผลกระทบกับชุมชนใกล้เคียงทำให้การกำจัดขยะด้วยวิธีการฝังกลบเป็นอุปสรรคมากขึ้น เนื่องจากพื้นที่เริ่มไม่เพียงพอต่อปริมาณขยะในเทศบาลหาดใหญ่ที่มีค่าเฉลี่ยตามรายงานของสำนักงานสิ่งแวดล้อมภาคที่ สิบหก อยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ตันต่อวัน ส่งผลให้ที่นี่มีปริมาณขยะสะสมที่ยังไม่เข้าสู่กระบวนการกำจัด ตกค้างไม่น้อยกว่า สามแสน ตัน และเมื่อรวมปริมาณขยะสะสมทั้งอำเภอพบว่าที่หาดใหญ่อำเภอเดียวมีขยะที่ยังไม่ได้รับการกำจัดมากถึง หนึ่งล้านแปดแสน ตัน เจ้าหน้าที่เทศบาลให้เหตุผลว่าสาเหตุที่อำเภอหาดใหญ่มีขยะสะสมปริมาณสูง เป็นเพราะส่วนหนึ่งตกค้างจากเหตุน้ำท่วมใหญ่เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม แม้ตลอด สาม ปีที่ผ่านมาเทศบาลจะพยายามเร่งดำเนินการเพื่อลดปริมาณขยะ แต่ก็ยังกำจัดไม่หมดมาจนถึงทุกวันนี้ ผลกระทบจากเหตุน้ำท่วมใหญ่ครั้งนั้นทำให้ผลการประเมินด้านการจัดการสิ่งแวดล้อมทั่วประเทศประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก และผลจากการวิเคราะห์ปัจจัยหลายๆด้านโดยกรมควบคุมมลพิษ ยกให้จังหวัดสงขลาเป็นจังหวัดที่มีขยะสะสมมากที่สุดในประเทศ ซึ่งมีตัวเลขขยับสูงขึ้นถึง สองล้านสี่แสน ตัน
หลังจากที่ทางกรมได้ประกาศไปแล้วเนี่ยนะฮะทางจังหวัดก็มีเจตนารมณ์ที่อยากจะแก้ไขปัญหานี้นะครับในเรื่องของขยะนะครับก็ระดมทุกสรรพกำลังเนี่ยนะครับ จะมาแก้ไขนะครับว่า ขยะที่ว่าเนี่ย ที่มีอยู่แค่นี้จะไปจัดการมันอย่างไรในส่วนของทางกรมเนี่ยเราก็ให้มีความช่วยเหลือทางด้านวิชาการและก็วิธีการจัดการนะครับซึ่งแต่เท่าที่ทราบโดยคร่าวๆเนี่ยคิดว่าจังหวัดนี้มันเดินมาถูกทางแล้วนะครับแล้วก็ ผมยังคาดหวังนะครับว่าปีห้าเจ็ดถ้ามีการจัดลำดับอีกครั้งนี่ สงขลาน่าจะหลุดหนึ่งในยี่สิบนะฮะแต่ว่าทั้งนี้ขึ้นอยู่กับความร่วมมือของของทุกทุกองค์กรภายในจังหวัด
แม้ในภาพรวมจังหวัดสงขลาอาจถูกมองว่าเป็นจังหวัดที่มีปัญหาเรื่องขยะ แต่เมื่อทีมข่าวลองเข้าไปสำรวจทั้งในตัวเทศบาลหาดใหญ่และเทศบาลนครสงขลากลับพบว่าปัญหาไม่ได้อยู่ที่ต้นทาง เนื่องจากเทศบาลมีการจัดเก็บทุกวัน แต่เป็นเพราะปริมาณขยะมีมากกว่าบ่อฝังกลบที่มีอยู่อย่างจำกัด ครับและที่เห็นอยู่นี่ก็คือบ่อฝังกลบขยะของเทศบาลนครสงขลานะครับซึ่งทางจังหวัดสงขลาเองก็เตรียมพื้นที่กว่า สามสิบ ไร่ตรงนี้ครับเพื่อที่จะใช้เป็นบ่อฝังกลบขยะหลังจากนี้นะครับหลังจากที่ก่อนหน้านี้ทางจังหวัดสงขลามีการสำรวจพบว่าในจังหวัดเองมีขยะสะสมมากกว่า สอง ล้านตันครับ บ่อฝังกลบแห่งนี้มีขนาด สามสิบ ไร่ตั้งอยู่ในพื้นที่เทศบาลนครสงขลา เป็นอีกหนึ่งความหวังที่ทางจังหวัดต้องการใช้เป็นบ่อรองรับขยะในอนาคต แต่ก็มีการคาดการณ์ว่าขีดความสามารถของบ่อแห่งนี้อาจรองรับขยะได้อีกแค่เจ็ดปีเท่านั้น การกำจัดขยะด้วยวิธีการเผาจึงเป็นอีกหนึ่งวิธีที่จังหวัดสงขลานำมาใช้เป็นแนวทางในการกำจัดขยะภายใต้แนวคิดเปลี่ยนขยะเป็นพลังงานด้วยการนำขยะที่ผ่านการคัดแยกแล้วมาเป็นเชื้อเพลิงในการผลิตกระแสไฟฟ้าในโรงไฟฟ้าของเอกชนที่กำลังจะเปิดดำเนินการในช่วงต้นเดือนพฤษภาคมนี้ซึ่งจะช่วยกำจัดขยะได้มากถึงสามร้อยตันต่อวันผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลายอมรับว่าการกำจัดขยะเป็นปัญหาหนึ่งที่สงขลาต้องเผชิญมาโดยตลอด แต่ก็ได้พยายามหาวิธีเพื่อเร่งแก้ไขปัญหานี้ด้วยการส่งเสริมให้ทุกชุมชนมีการจัดการขยะตั้งแต่ต้นทางและปลายทางให้ถูกหลักวิชาการ และผลจากการประเมินปริมาณขยะสะสมล่าสุดพบว่าขณะนี้มีขยะที่ได้รับการกำจัดไปแล้วกว่า หนึ่งล้านแปดแสนตันคงเหลือปริมาณขยะสะสม หกแสนหนึ่งหมื่นสองพันสามร้อยแปดสิบหก ตัน
นะครับเพราะฉะนั้นตัวเลขที่บอกว่าค้างอยู่สองล้านสี่แสนตันต่อปีนะมันก็เลยหายไปตั้งแต่ตอนต้นปีกลางปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก แล้วครับ อันนี้ก็เป็นเป็นความจริงที่ว่าเราใช้วิธีการฝังกลบ บางครั้งเนี่ย ฝนตกมากเพราะว่าทางภาคใต้มันฝนแปดแดดสี่มันก็เอาเอาขยะลงไปในบ่อไม่ทันมันก็ดูเยอะขึ้นแต่ว่าพอเราได้รับคำชี้แจงจากทางกรมควบคุมมลพิษเขามีการเอาผ้าพลาสติกไปไว้ในข้างในก่อนแล้วก็มีการแยกขยะก่อนเนี่ยก็ทำให้ลดลงไป
อย่างไรก็ตามทางจังหวัดคาดว่าการดำเนินงานที่เกิดจากการบูรณาการทั้งระบบหลังจากนี้ผลสำรวจจากการเก็บข้อมูลของกรมควบคุมมลพิษในปีนี้จังหวัดสงขลาจะไม่ติดอันดับจังหวัดที่มีขยะสะสมมากที่สุดอีกต่อไป และอย่างตั้งเป้าให้สงขลาเป็นต้นแบบของการจัดการขยะชุมชนที่ทุกจังหวัดจะนำไปปรับใช้แก้ปัญหาในอนาคต สถาพรด่านขุนทดข่าวสามมิติรายงาน
พักสักครู่กลับมาช่วงหน้ามาดูความคืบหน้าค้นหา เอ็ม เอช สามเจ็ดศูนย์ ในวันที่ ยี่สิบหก แล้วนะครับ